สำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแล้วก็เรื่องราวของ BLACKPINK กันต่อเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันเลยกับเรื่องนี้ยังคงเป็นข่าวเกี่ยวกับสัญญาของ BLACKPINK นะครับตอนนี้เนี่ยสื่อของเกาหลีใต้ได้ออกมาพูดถึงสัญญาของ BLACKPINK อีกครั้งเพราะว่าใกล้ที่จะเข้าถึงนะครับวันที่สาวๆเนี่ยจะหมดสัญญาแล้วนั่นเองในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนที่แฟนๆทั่วโลกเนี่ยต่างให้การรอคอยแล้วก็จับจ้องไปที่เรื่องของสัญญานะครับทางสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงการต่อสัญญาของ BLACKPINK กับค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment นะครับซึ่งจากข่าวเกาหลีใต้เนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่าถ้าหาก YG Entertainment นั้นเนี่ยไม่มีการออกมาพูดถึงหรือว่าประกาศเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาของ member จาก BLACKPINK ทั้ง 4 คนเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ลิซ่าเท่านั้นภายในวันที่ 8 สิงหาคมซึ่งเป็นกำหนดการต่ออายุสัญญาของ BLACKPINK จะมีการขอให้ตลาดหลักทรัพย์เกาหลีเนี่ยเปิดเผยข้อมูลการสอบสวนเรื่องนี้นะครับซึ่งหากหลังวันที่ 8 เป็นต้นไปเนี่ย YG เนี่ยยังคงเงียบแล้วก็ไม่ออกมาพูดถึงเรื่องสัญญาเนี่ยสำนักข่าวเกาหลีก็ได้วิเคราะห์เอาไว้ว่ามีโอกาสมากๆเลยที่ BLACKPINK เนี่ยจะไม่ต่อสัญญาไม่ใช่เพียงแค่ใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นแต่น่าจะเป็นทั้ง 4 คนเลยถ้า YG ยังเงียบอยู่แบบนี้นะครับนี่เนี่ยก็มาวันที่ 3 แล้วเหลืออีกเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นถึงจะไปถึงวันที่ 8 สิงหาคมซึ่งในตอนนี้เนี่ยมีนักลงทุนในอุตสาหกรรมบันเทิงจำนวนมากเลยนะครับที่รอคอยข่าวการอัปเดตของสัญญา BLACKPINK เพราะว่าจะไปต่อยังไงหรือจะไม่ไปต่อหรือยังไงนะครับหุ้นเองเนี่ยก็หล่นลงไปเรื่อยๆมีการคาดการณ์ออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีเส้นตายขีดไว้ในวันที่ 8 สิงหาคมแต่ทางค่ายต้นสังกัดอย่าง YG เนี่ยอาจจะยังไม่ออกมาประกาศหรือพูดถึงสัญญาในวันที่ 8 ทันทีเลยเนื่องจากว่ายังมีตารางทัวร์ของ BLACKPINK เนี่ยยาวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมอาจจะเป็นการออกมาบอกว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะตารางทัวร์ยังไม่เสร็จสิ้นและยังมีการคาดการณ์ออกมาด้วยนะครับว่าจำนวนเงินที่ต้องจ่ายสำหรับการต่อสัญญาเนี่ยจะเป็นประมาณ 1.5 พันล้านวอนกันเลยทีเดียวต่อ member 1 คนในวง BLACKPINK นะครับนอกจากนี้เนี่ยในตอนนี้ลิซ่าเองเป็น 1 คนในวงเลยที่ถูกเพ่งเล็งเป็นจำนวนมากไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ชาวเกาหลีเท่านั้นแต่ว่าทั่วโลกเลยต่างให้ความสนใจกับข่าวสัญญาของลิซ่านะครับเพราะว่าถูกพูดถึงกันมาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าลิซ่าเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นในวงที่การเซ็นสัญญาหรือว่าการเจรจานั้นยังไม่ราบรื่นและในตอนนี้ลิซ่าก็ยังไม่ได้อยู่เกาหลีด้วยทำให้หลายๆคนเนี่ยยิ่งวิเคราะห์กันไปว่าที่ลิซ่าไม่กลับเกาหลีในตอนนี้เป็นเพราะเรื่องสัญญาหรือเปล่าค่ายก็เงียบนะครับและลิซ่าก็ถูกโจมตีอยู่ตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะเนติเซนเกาหลีเนี่ยที่ออกมากดดันลิซ่าด้วยออกมาโจมตีต่อว่าลิซ่าบางก็บอกว่าอยากให้ลิซ่าอยู่ต่อพูดดีๆก็มีนะครับแต่บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าถ้าหากลิซ่าไม่ต่อสัญญาเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่อกตัญญูกับค่ายด้วยไม่รัก member ไม่รักวงเลยตัวเองดังมาจากอะไรน่าจะรู้ดีทำไมถึงไม่ต่อสัญญาบางคนก็ไล่ให้ลิซ่าเนี่ยออกจากวงไปเลยก็มีนะครับซึ่งถือว่าลิซ่าโดนโจมตีหนักมากๆแฟนๆก็เลยอยากให้ทาง YG รีบออกมาพูดถึงเรื่องสัญญาสักทีจะได้ให้มันรู้ๆกันไปเลยว่าอะไรยังไง และสาวๆเนี่ยมีใครบ้างที่จะไม่ต่อสัญญา หรือว่าไม่ต่อกันทุกคน หรือว่าต่อกันครบทุกคน จะได้ให้มันจบปัญหากันไปเลยทีเดียว เพราะตอนนี้เนี่ยถูกโจมตีกันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งใกล้วันยิ่งถูกโจมตีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัญญาของ Blackpink นะครับที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่ผ่านทางสื่อเกาหลีใต้นั่นเองแวะมาอัปเดตกันอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นเรื่องดีๆ ปังๆของลิซ่ากันบ้าง กับแรปเปอร์หญิงที่มียอดสตรีมมากที่สุดในแต่ละวันของ Spotify Most Streamed Female Rappers Daily Spotify นั่นเองนะครับลิซ่าของเราเนี่ยติดอันดับท่ามกลางตัวแม่เหล่าแรปเปอร์ที่โด่งดังระดับโลกกันอย่างสุดๆ ไปเลยนะครับลิซ่าของเราติดท็อป 10 มาด้วยอยู่ในอันดับที่ 9 นะครับกับยอด 3.98 ล้านนั่นเอง ซึ่งในท็อป 10 นี้เนี่ยก็จะมีตัวแม่มากมายเลยนะครับที่เป็นแรปเปอร์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นนิกกี้มินาจเองก็ตามโดจาแคทเป็นต้นนะครับแต่ว่านี่ลิซ่าของเราเป็นตัวแทนจาก K-POP เป็นสาวไทยแรปเปอร์ไทยคนเดียวนะครับที่ติดอันดับในครั้งนี้ปังแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาต้านอยู่แล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ Blackpink นะครับที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ